สวัสดีพี่น้องทักทายสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอันเนาะพี่น้องสบายดียามแลงๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้เนาะพี่น้อง อันนั้น เนื้อ หูหมู
หูหมูเฮาเนี่ย
เฮาย่างพี่น้องซื้อมาตั้งแต่แต่โดนเลยแหละเนาะ
<laughs> แต่โดน
แต่โดนเลยแหละ
หากะไปกินขาบหนึ่ง หูหนึ่ง ตัวนี้ก็ย่างเอามาซอยอีกแล้วพี่น้อง ตัวนั้นก็สิปาไว้ให้
สบายดีแม่พี่น้อง
ให้เราขัวเนาะ ตัวนั้นปาไว้ให้เราขัว
หูหมูหั่นคัน ขัวมันก็บ่แซ่บปานใด
บ่แซ่บปานใดบ่เราต้องปิ้งบ่
อือเราต้องปิ้งมันจะแซ่บ
อันนี้กกมันกกหูมัน
พวกกับปิ้งคือกันเนาะข่อยย้าน
ปิ้งมัน
มันสิเป็นสามชั้นหั้นเด้คือเราเอาหมูกระทะค่ะ
อ๋อ อืมกินหมูกระทะนี่แซ่บนะ
มันย่างมันสิเป็นตาแซ่บอืม เป็นหมูสามชั้น
ตัวนี้สิอัน เอือบไปให้ ครอบครัวไอ้วินเพิ่นปิ้ง กินเนาะ
อันนี้อยู่บ่ล่ะพอเอาบ่ล่ะเอือบหรือว่า
อืม
เอาอันนี้ไป
พอแล้ว
พอแล้ว หรือว่าเอา
นี่ล่ะจะเอาเอาอันนั้นออกไปมีหีบกับ
เปลี่ยนเมนู คันเราบ่เอาตัวนี้ไปน่าจะเป็นปลากระป๋องเด้อ
อืม
<laughs> ไปซื้อปลากระป๋องให้เรามื้อนี้ เอาแนวขีบบ่
เราก็เฮ็ดง่ายๆเด้เฮ็ดแนวง่ายๆ
เอาแนวหีบก็ไม่หีบไป
พริก เออไม่หีบอยู่อันนั้นเราบ่มีเนาะ
อืม เดี๋ยวไม่หีบไปนะ
อืม
เดี๋ยวก็เฮ็ดไฟค่อยๆไฟมันบ่ค่อยมันสิไหม้
ตัวนี้ปิ้งซีมเบิ่ง
เพราะมันเป็นน้ำมัน
ไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
พริกให้ข้อยแหน่เด้อ ตัวนี้
เออ
เดี๋ยวเราสิ ลงไป
เอา
ลงไป
เฮ็ดคือเก่า <laughs>
บ่วง
ไอ้เศษเพิ่น
เป็นเผาขยะ
เอาขยะสบายด
สวัสดีพี่น้องี
เอา
สวัสดี
เผาขยะยามแลง เฮ็ดเวียกเรือนไป
โอ้เรายังไถหนัง มันใช้มันแดดเนาะเราเลยไถขำเนาะ
อืม อืม
โอ้ยเด้น้องๆขึ้นมาเนี่ย
พออาบน้ำไป
มาอาบน้ำ
เรากำลังไถนายามแลง
อาจจะมาง่ายๆซะ
อืม
หมาน้อยก็บ่เอา
เอาอีกนะมักตัวนั้น แหนมเบิ่งเบิ่งยังอยู่บ่
อยู่ผูกอยู่สวนอยู่
คันบ่ยังเอามา ไปเอาหมากเทิงพอแล้ว
เอามาซุ่มเทิงวะ
เออ นี่ได้อันหมากนี่ นี่นี่
ใส่ บ่มันน้อย
ทันได้น้อยนะมันใหญ่เลย
นี่เนาะ
อืม ไป ไปไปเอาหมากใหญ่แล้วก็พอ
เป็นไงอยู่เทิงเขาบ่
เอออยู่นี่ บักหุ่งก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้อันนั้นให้เราตำบักหุ่งเนาะ <laughs> เปลี่ยนเมนูจักบาท
เออ
มื้อหน้าซะ วินกำลังไถนาพี่น้องเอ้ยสวัสดี <laughs> ไถนายามแลง
งาน
ฮะ
งานไอ้สวนงาน
โอ้โดยโดย เฮ็ดสองงานเอา คือโค้งคักแท้
แล้วว่า แรกมาแล้ว เอาแล้วครับ
อ๋อ ถ้าเฮ็ดเวียกยามแลงเอาเนาะมันจั่งบ่เมื่อย เฮ็ดเวียกยามแลง
โอ้เปียกแล้วบัดนี้
เออ <laughs> วันนี้ตะกี้เราเคยอั่น
เปียกห้องแล้วบัดนี้
กินข้าวกินน้ำนั่งอยู่นี่เนาะ บัดนี้น้ำมา เปียกนะ
เก็บตัวมา
นี่พี่น้องมาฮอดแล้วสบายดีเอื้อยมอน
สบายดี
สบายดีน้องๆโธ
สบายดี่ลูก
กำลังขึ้นแต่ลกกะเนาะมื้อนี้เนาะคุ้มลกกะเบิดมื้อบ่มื้อนี้
สบายดีแม่ แม่นกุ้มลูกกาเบิดมือ
เบิดมื้อรวม
ลูกเธอละน้อยมันกะมันบ่ได้นะ
อืม
คุ้มดกคุ้มดำมันบ่ได้แล้วดกทีเดียวเด้อมันกะดำแค่นี้มันจะได้หลาย
อืมแม่นนั่นแหละ
อืม
ลกให้มันได้พอบาดเดียวแล้วก็จั่งดำ
เด้อ เด้อ
ดำทีเดียวมันจั่งได้
เฮ็ดที่ดอกนี้
มื้อนี้ได้อั่น เมนูเดิม
อืม
ปิ้งหูหมูเอือบมาเรียบร้อยเดี๋ยวสิให้จับ ปิ้งไว้ปิ้งกิน กับตำบักถั่ว คือเก่า บางเพศนี่ต้มหอยบ่เปลี่ยนเมนูเนาะ
แม่นเปลี่ยนเมนูใหม่
แต่ละเทื่อแม่น
ได้กัน
เอ๊ะ
แต่ไข่แล้วไข่เปลี่ยนอาหารใหม่
ไข่ มื้อนี้ก็ซื้อปลาป๋องมาสองแพ็คอยู่พี่น้อง มาให้เพิ่นไว้เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน
อืมอืม
ตอนแลง
อืม
คำหล้าอาบน้ำแล้วบ่ยัง
ยัง จะไปอาบน้ำ
ไปหาอาบน้ำบ่
ได้ครับ
ไป มันสิค่ำมันสิมืดเดี๋ยวสิบ่เห็น อันนี้น้องบัวคำ
สบายดี สบายดี
อืม นึ่งข้าวตลอดเนาะเจ้าเนาะ
โดย
โอ้ข้าวเลางามเติบเลยพี่น้องเพิ่นเอามาสีอยู่นี่คงสีบ่น้อยเนาะเออคลิปตัวนั้นก็บ่ได้ลงเนาะตอนนั้นสีขาวเนาะ
อืม
<laughs> ก็ถ่ายเบิ่งซื่อๆ
ติดต่อกับอันนั้นเด้ต่อกับซื้อควาย
อืมนี่ล่ะพี่น้องถ้าเพิ่นนึ่งข้าวสุกพุ่นแหละก็ปะไว้นี่แล้วก็จั่งอันนี้ลงมาใหม่เนาะ
มื้อแลงพู้นแหละค่ำค่ำค่ำเราจึงเอาลงมา
มาเบิ่งเพิ่น
เจ้าน้องกระซุกดอกได้ใจน้อง มันบ่ แล้วก็จะสิมาตาย
อ่า สิมาถ่ายคลิปเบิ่งเจ้ากินข้าวกินน้ำยามแลง <laughs>
มันมีบนอยู่มันสับ
อืม
แม่น
อืม
บ่คือตะกี้ไถนาแต่ตัวนั้น
ไปเอาอันถ่ายเบิ่งน้องแล้วนะเจอเขายามแลงเนาะ
เสื้อผู้นี้ <laughs> พอดี
พอดีทั้งเสื้อทั้งส่ง
<laughs> พอดีทั้งเสื้อทั้งโสร่งเลย
เดี๋ยวมื้อแลงสิเฮ็ดคลิปอันสัมภาษณ์น้องๆอ้ายสิมาถ่ายคลิปนำเด้อไปแม่ไปอาบน้ำเดี๋ยวไปแพร่ไปอาบน้ำไป
<laughs> คือบ่ถอกแต่เจ้าอีก
<laughs>
<laughs>
ผมน่ะอืมเออนี่เวลาจะอันนี่แล้วก็ตัดผมจั่งซี้โอ้อ้ายเคยนึ่งข้าวอยู่ได้ตอนนั้น <laughs> เรียนตอนยังน้อยนึ่งจั่งซี้ได้คุมื้อพอแล้วล่ะเอ้ามื้อนี้ได้เตาแล้วพี่น้องเอ้ยอีแม่เอาเตามาให้นี่แม่นบ่เตาอีแม่บ่
แม่
อืม พอได้นึ่งข้าว
แม่เราเห็นดังลำบากเราก็เลยเอามาให้
แล้วก็เพิ่นอันนี้ อืม แล้วก็เพิ่นก็เอาเจ้าเอาถ่านมานำเนาะยังยังได้อยู่บ่ถ่านอยู่อยู่เรือน
บ่เขาก็จูดเอาสอบเดียว
ได้สอบเดียวบ่จุดเท่าอีกหรือว่าขายนำ
บ่บ่ทันได้ขาย
เตาแรกได้จักสอบ
ท่านได้จูดน้ำจะปั่นแม่นี่แต่เมื่อจะจูดเอา
อ๋อบัดได้ถ่านมันใช้ซะ
อืม
อาทานก็จูดแต่ว่าจูดสิแกบเอาเด้
อ๋อ จุดขี้แกบเอา
โอ้
อืม
นึกว่าจุดเผาถ่านอันนี้
เพื่อนน่าจะตัดเมียเนี่ยเพื่อนก็จะพูดท่าน
อ๋อ
จูด เผื่อเมื่อ
อันนี้สูตรเนาะ
เรียกหน้าแดง สิได้ส่ง
เดี๋ยวเรา
หา
ถ้าน้องๆนึ่งข้าวแล้วก่อน
มาตอนนั้น
เดี๋ยวจั่งสิลง มาหาน้องน้อง
มากินข้าวอยู่นี่ฮะถือติบข้าวมานำแนวกินมานำเฮ็ดคอนเทนต์
อืม เดี๋ยวสิมากินข้าวนำ
แม่น
เฮ็ดคอนเทนต์กินข้าวกับน้องๆยามแลง
อืม
ไป
เฮ็ดแซ่บๆให้ อ้ายกินน่ะนะก็
อ๋อ บ่ปะ
ก็สิบ่หานเฮ็ด จักสิเฮ็ดแบบใดย่างบ่หรือจังไดคันย่างเพิ่นย่างเทิงแล้ว
อ๋อ
ย่าง
แต่ว่าจะเป็น
เกือบมาย่าง
แบบ
อืม
ของที่
มาแล้วพี่น้องเอ้ย
อ้ายบ่เคยกินจักเทื่อนะย้านแต่ว่า เฮ็ดให้ของแซ่บๆให้อ้ายกินน่ะนะก็เพิ่นจะบ่จากทันได้ย่าง
อ้าว
ย้านว่ามีเมนูแบบ
มาแล้วพี่น้อง
รุ่นๆใหม่ๆนะ
เป็นเมนูใหม่
เมนู มันบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังเนาะ มีแต่ผัดจั่งซี้แหละ
หูหมูหั่นก็มีแต่ปิ้งหั้นแหล้วมันแสบ
มีแต่ปิ้ง
คันเฮ็ดแนวอื่นมันก็
อืม
บ่แม่นซี้นมัน
นี่ ปิ้งหูหมูเอาใส่อีก พริกนะ อันนี้ไคแน่มีเตาถ่าน
มาสุดก่อน
อืม
เอาเตาอันนั้นเนาะ อุ้ยพริกนี่เด้อ
เออไฟแรงเติบเลยระวังเอาขี้เถ้าใส่แหน่ เอื้อย เอาขี้เถ้าใส่อีกบ่ แต่ว่ามันแห้งโพดมันสิไหม้ คิดว่า ปิ้งหูหมูอาหารแลง
อาหารดี
เดี๋ยวเด้อ
มื้อนี้
ต้องเอาอันขึ้นเทิงเลย
เอายำๆ
ตัวนี้คือบ่อยากเหลืองคือมื้อนั้นเนาะอันเป็นจั่งใดวะ
คือใส่อันนี้สูง
ใส่อันนี้น้อยโพดบ่
ให้มันเรื่องเนาะ
มันเป็นอีกคือจั่งเหลืองคักนะ
อืม
เราเราใส่บ่ครบบ่จักมื้อนั้นเราใส่หยังแหน่อัน
เจ้าและปรุงมื้อนี้ ระวังน้อยๆ เอาออกข้างพี้ ใส่ น้ำมันหอย
หอยรสดี
ใส่รสดี
น้ำตาลจักหน่อย ตัวนี้เราบ่ได้ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาล บ่ได้ใส่บ่น้ำ
น้ำตาลบ่มีไงอยู่เรือน
โอ้
อืมตำเข้าตากันเว้ย
เหยียบมันอายเด้อ
เห็นหุ่งอยู่บ่ น้องคำหล้า
โคกหอยบ่ได้แล้ว ตำแต่โคกใหญ่อืม
อืมตำใส่ครกใหญ่เอาล่ะ มันตำบ่ได้
อืม
ไม่ลำคุกนี้ บท กดไทยเอาโคกนี้ บ่ไหวตำ มันก็ได้ได้อย่างนี้ ฮะ มันก็ได้
เดี๋ยวน้อง
แต่สิตำแต่โคกใหญ่บ่เอื้อย
คำหล้า
มื้ออื่นอันนั้นเรามาเลยเนาะ
สิตำบักถั่ว
มันคล้ายอีหลังฮะ เอาอันนั้น
ตำโลดล่ะ ตำเบิดเลยเนาะบักถั่วโตอ้ายเก็บมา
เลยเอาตำเบิด
แม่มาทั่วนี้ปลูกกระแสบแล้ว มันก็แท้วันหาวันทั่วเอาไปตีมาทั่วอันนี้
แม่นบ่
จะได้ แท้
เออ
แต่แล้วเอือเขาเพื่อ ใช่ละ
ทั่วเรานี่นัว
ก่อนตาลแม่ว่าอยู่ดูกระทงของเขาโดด
เป็นนัวอะไร
มักแนวแซ่บยัง
ไม่ครบไปที่
อืม
ข้อยยังมักเลยคนยังมัก
เบิ่งอ้ายสิเยียงให้ไปโลด
หาก็เขามาขาย
มันจั่ง
แม่น้ำตาลที่ใช้แม่
เห็นแล้วบ่ เบิ่งอ้ายสิเยียงให้
เอ้ยยังไง
เอา อยู่ถุง โอ้ น้องนอนเนาะ นอนหลับ
เดี๋ยวให้ตัวนี้เนาะ
ได้เป็นมาซอยย่างมาซอยให้มันแล้วให้ เป็นกระเพราก็ให้แต่ก็เปิดให้ เพิ่นซอยมันแล้วให้ นะว่า เนี่ย จะปากเป็นบ่
อืมกูก็เลยจริง จะแก้หูหน่อยโห อืมก็ตัวเจ๊ ตัวตัว ตัวตัว
ใส่แล้วบ่ปลาแดก
ตัว นี่ต้องนี่เตะ ตัวตัว ใช่หรอ แต่ก็คือน้องแหละ เนี่ย อืม
ระวังเค็มเด้อน้ำปลาใส่ไปหลายเลย
ต้องใช้ได้ได้ประเดี๋ยว
อืม ใส่นิดนึง
ใส่น้ำปลาก็ต้องใส่ปลาแดกได้
เรื่องมือไปใช้
ดังของอายเด้อเด้อ
ไหนไปที่ไหนกันยะ เออค่ะ
ใส่ปลาแดกนิดนึงมันสิเค็ม
เป็นไงแน่
อืม
ใช่ มันหอม
เห็นจะใส่น้ำปลาไป หลายเติบ
จักใส่เกลือเป็นหนัง
บริษัท
ใส่เกลือเนี่ยชอบกินได้
บ่แล้วเนาะ ใส่เกลือเป็นยังให้ไอ้น้อยเรากิน ให้น้อยเรากินผู้เดียว
<coughs> น้ำมันผมจะลุกหัวเลยเอ้า
บ้า
เห็ดมากเลยแข็งเลยนะมัน
เฮีย บ่ใส่ดอก ใช่ บ่ใส่ ใช่ บ่ใส่
มันสิเค็ม
บ่ใส่
<laughs>
นะ
น้องอยากใส่เกลือ
เป็นที่จริงงานเป็นไปหาเป็นงาน
ชิมเบิ่งบัดนี้
ไอ้พ่อเนี่ยแหละสิ
มันเป็นตา
เค็มบ่
คนอื่นได้แล้วเลยอะ
บ่เจ็บ เกลือน้ำได้เกลือ
<laughs> กลืนน้ำลายนำนะ เดี๋ยวก็สุกแล้ว
ชิมบ่ บอกเลยเป็นจังได
เดี๋ยวก็สุกแล้ว
จะได้นั่งจาน
เจ็บลูกโผ
เป็นจั่งใด
เข้ม
เด้อเจ็บเป็นจังได
บินหนาวพี่
เป็นนายพูด
<laughs> บินหนาวหากล้อง เป็นจั่งใด
เอ้ย
เค็ม <laughs>
น้องเหรอน้องว่าเป็นคนสิ
น้องว่าเค็ม
เมื่อเมื่อวานน้ำตาลนะแต่ว่าเข้ม
หันบ่เคียงใช่ก็เคียงอัน
ไม่ใช่มีแบบ
ซอยใส่
บัดนี้
เก่า
ว่าตักน้ำเบิ่งเนี่ย
สุกแล้ว
ตักน้ำมาเบิ่งให้หนังเออมาเด้อมาเบิ่งกระดาษเกลือกระดาษ
บ่ได้เอาเพียงมาเก็บประหยัดบ่มีแม่แค่ได้ยัง
<laughs>
เก็บบ่ได้เอามา
โอ้ยย้านอันนี้เข้าตาตัวเองอีกเดะ ปิดก่อนเนาะ
อืม ปิดซะ
ยังไงมันสิเข้าตาอีก
อืม
จะซอยให้เด้อ
ถ้าประกบไปงุ้มไป เปิดไม่เอาไปนั่น
เมนูเดิม ชิมกัน เค็มหรือจาง
ทำหลานไหมโอ้ย
จางหน่อยหนึ่ง
จางหน่อยหนึ่ง
อืม
แม่
นะ
ตอนที่อิดเค็มนะ
อืม
เขาใส่อันนี้
ไว้แบบตัว
ใส่หมูเพิ่มมันก็ได้จางจักหน่อย
ใส่บัวเฮ็ดหยัง
มันดูรับดู
เออยาแล้ว
โอ้ ขาวคักแท้ตัวนี้
นี่บ่ได้ผล
ตัวนี้บ่
บ่ได้ผลบ่สอง
บ่ได้ผลมาสอง
เอาทางหญ้าเด้
โอ้ตัวนี้ขาวกว่า
ตัวนั้นเข้ากว่า
เขาเขาก็
เมนูพี่น้องเอ้ยอาหารแลง
แต่ร้านไม่ร้านไม่เอามาติดเขาเอามาในติดเขา
แบบนี้ อ่ะ อาพี่เคยเอา
เดี๋ยวแต่ดิ
แค่นี้ตัก อ๋ออยากจะมันเราเลยสมัครเลย นะวะ
โอ้ยล้างมือ ซอยเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เขาอยู่บ่หน่อย
หืม
เขาอยู่บ่
เขาอยู่ เดี๋ยวแล้วพี่น้อง นี่ เห็นบ่ หูหมูคือเก่าเอ้า มากินข้าวกินน้ำ มาเข้ามาละน้องๆ เอาไปกิน
แม่
ใช่เด็ดต้น เอาสิใส่ให้เอา
โอ้ขาดมีไฟเนี่ย
เอออ่ะอ่ะ
พากันเข้าไปกิน
กินเลยได้
อืม
พวกข่อย
อยู่บ่กินนำกัน
แล้วแล้ว เดี๋ยวสิชีพน้ำอยู่ดอกเดี๋ยวก่อน
อืม กินนำกันต่อ
ชีพมันนั่น
อืม อ้าวเปิดเขากับเขาของกินกระแซบบาดนี้
เออ
มาเด้อพี่น้องกิน
โอ้ยเขากับเขาของกินกระแซบบ่น้อยเอ้ย
เออขาวๆดีเนาะ
อืม
อ่อนอีกโห
อืม
ขาวๆเนาะ
อืม
ที่เมืองหวานเขา
เพราะว่าผีของ
มา
ได้ได้
เอา
กินกินละ
เอาเอา
เข้ามายับเข้ามาอืม
สบายอัพซี่ไม่ใช่ก่อนที่
สบายดี
เออบ่แม่นพี่น้องกินข้าวนำกัน
สบายดี
สบายดีเด้อกินข้าวแดงกันเด้อ
เด้ออีพ่อแม่เอ้ยกินข้าวนำกันเด้อกินข้าวแลง
อืม
ชิมตำบักถั่วอัน
ได้อาหารแซ่บๆหูหมูแล้วก็ตำบักถั่ว
ตำบักถั่ว คำหลากัน
อ๋ออ้าย
แล้วก็
พวกก็ได้
มีแต่อาหารแซ่บๆกินกับข้าวกับข้าวแน่
อืม แซ่บผู้ใดบอกเข้ม
น้ำพ่อ
โอ้
อำพ่อ
ก็มาตั้งแค่เข้มกัน
แซ่บแล้วล่ะ อืม
อืมคักอยู่เนาะ
เครื่องมันครบอยู่
เนาะเสียงเขียดเสียง
เสียงเขียดเสียงกบฟังเสียงเขียดนำกันเด้อพี่น้อง
เสียงเขียดเสียงกบ
ว่าอ่านสิมัน
เอฟ ซี เพิ่น เคยคอมเมนต์อยู่พี่น้องว่าอยากให้ ซื้อโซลาร์เซลล์เนาะ โซลาร์เซลล์บ่น่าจะบ่จักว่ามันสิราคาเท่าใด
ซื้อก็บ่มีเงินเนาะ
อืม
ต้องใช้งบประมาณ
ต้องใช้งบประมาณ
แม่นตอนนี้ บ่มีเงินซื้อก็ใส่ครบไปก่อน
ไปก่อนไปก่อนเนาะ
ไปตามนั้นแล้วนะแซ่
นั่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็ แต่ละเทื่อเพิ่นก็เคยอยู่แบบนี้หั้นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่อยู่บ้านอยู่เรือนเพิ่นก็
อืมอยู่บ้านก็อยู่แบบนี้ก็
อยู่เรือนก็บ่มีไฟฟ้าคือกันก็อยู่อยู่ใต้
บ่มีไฟฟ้าแต่คนอื่นน่ะมีแต่เรือนข้อยบ่มี
อืม
ยังบ่ทันมีเงินเข้า
อืม
ยัง อยากได้อยู่ไผหั้นแต่
เงินเขาไผอันเท่าไหร่คันสมมุติเดือนเขาเอาเข้า
ที่สองหมื่นแล้วเนาะ
เพิ่น
เอาบ่ถึงบ่ บา
สองหมื่นบาทเนาะ
ก็ มื้อหนึงมันก็มันห้าล้านบ่
หมื่นหนึ่งหกล้าน
หมื่นหนึ่งหกล้านหก หกล้านอัน
หกล้านสี่
สี่ เอ๊ะ เบิ่ง อีเด้
อีที่สองหมื่นด้วย เพื่อเขาเพื่อ ซื้อสาย ซื้อหลอดซื้อหยังเออ
อืม
กับฟอกกับไฟ ซื้อหลอดไฟ
ประมาณสองหมื่นเนาะ
สองหมื่น แต่ลูกเต้าก็บ่มีปัญญาเขาดอกบ่มีเงิน อยากได้อยู่ไฟผ่าบ่อยากเห็นหุ่ง
รอก็คือเขาเองแต่ว่าคันเอาเขาก็รอเขาเองเบิด
ฮะ
ดอกคือเขาเองแต่บ่ดอก
เอาอย่ามาเฮาจะซื้อเพิ่มเนาะเขาเอามาเกินแต่หาช่องอันเนาะ
อืม
ต่อเนาะ เอ้าบ่มีเงินพุ่นแหละบัดได้เงินพุ่นแหละเอาเขา แต่ยามไรแหละอยู่มืดไปก่อน
อืม ถ้าอันนั้น ถ้า ลองเฮ็ดอัน มันปีหน้า
อืม
ตอนนี้เราก็ได้ คันได้ข้าวมันพอได้กินเราก็คือสิ
แม่น
บ่ได้แล่นนำข้าวนำน้ำหั้นนะเราก็คือสิได้เฮ็ดเวียก
แม่น ปกติอยู่แบบอยู่ถาวรเนาะ
ปกติ เออ
คุปีเราบ่มีข้าวกินแล้วก็เราก็แล่นหาข้าวหาน้ำเรามันเราก็บ่ได้
อืม แม่น
บัดนี้คันเฮ็ดนาแซงนำพ่อแม่ก็คันได้ข้าว
อืม
ก็เราได้เงินก็พอสิได้ค่อยเก็บมาเก็บสิบเขาเนาะ
แม่น
พอได้อยู่
ค่อยเฮ็ดไปหั้นแหละ ข้าวไฟอันนั้นเดะ โฟมจะยังเอาใส่อยู่บ่
โอ้แม่
ไล่น้ำ
มันบ่แม่นหมาอินดี้เด้อหั้นน้อยน้อย
นี่แหละอยากก็อยากได้
อะไร
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนาแซงบ่
ก็อีอินดี้เดี๋ยวนี้
อินดี้มันมีเสือกผูกคอ
ได้ใส่ กอกกัน
โอ๊ย
โอ
แม่นบ่
เบิ่ง้
อีอินดี้บ่วะ
บ้า มันติด
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไป
ไป
อืม
พี่น้อง
เดี๋ยวเราสิกลับแล้วพี่น้องเอ้ย ปะให้อ้ายเพิ่นกินข้าวกับครอบครัวซะบัดนี้
อืม
เออ
เดี๋ยว
คือว่าแล้ว
พ้อกัน
เราสิ
บ่น้อย ถ้ามีใดก็บ่มีไผคือเก่า
หรือว่าเอาข้าวกับ
ไปเฮือนป้า
เอื้อย
ไปเงินป้า
ก็ได้
ได้อยู่บ่เออ
บ่อืม
เฮือนป้าก็ได้
ถ้ามีไรก็ก็ได้อยู่บ่ฮู้ว่าหลายปานใด คือว่าตอนนี้บ่มีเงินบ่พอจมหาดอกซื้อได้เขา
อืม เพราะว่าแนวนั้นแหละมันมีประโยชน์ น้ำสำคัญ
อืม
เดี๋ยวสิถามลุงให้คันมันเท่าไหร่
สำหรับ
ไปสำหรับคลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
บ่าวน้อยกับน้องอั๋นก็สิ เมือก่อนให้อ้ายเพิ่นกินข้าวกินน้ำกับครอบครัว
เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
อ้าว
บ๊ายบาย
สบายดีขอบคุณเด้อพ่อแม่เอ้ย
ไป